สวัสดีค่ะ
จ้า
ค่ะ ลูกค้าสนใจผลิตภัณฑ์คูโบต้ารุ่นไหนคะ
ว่าสิมาซื้อรถเกี่ยวเขาแม่ล่ะ
ค่ะ พอดีเลยค่ะ ของทางคูโบต้ามีรถเกี่ยวนวดข้าวรุ่นใหม่คือรุ่น DC-93 Series ค่ะ
ตัวไม่ล่าสุดนี้มีหยังดีเนี่ยใส่ออกสู่ฟังด้วย
นี่เลยครับแชมเปี้ยนสนามเกี่ยวเพื่อแชมป์เกี่ยวตัวจริง The Champion รถเกี่ยวนวดข้าวคูโบต้า DC-93 Series นะครับคล่องตัวได้งานไวก้าวใหม่ของคุณภาพการเก็บเกี่ยวครับผม
ว้าว ไหน ลองให้ไปสัมผัสดูหน่อยสิ จะเป็นแชมป์ยังไง
สวัสดีครับพบกับผมแมนนะครับพิธีกรดำเนินรายการแชมเปี้ยนสนามเกี่ยวเพื่อแชมป์เกี่ยวตัวจริงนะครับผมวันนี้เราจะมาพบกับแชมเปี้ยนในด้านการเก็บเกี่ยวคูโบต้า DC-93 Series ที่หนึ่งในใจคนไทยทั้งประเทศ
ที่หนึ่งในใจ รักมากกว่าใครสัญญาว่ารักเธอ
แชมเปี้ยนด้านผลิตภัณฑ์นะครับ DC-93 Series ตัวนี้คล่องตัวได้งานไวก้าวใหม่คุณภาพการเก็บเกี่ยวนะครับลดข้าวร่วงหล่นนวดสะอาดมาพร้อมกับชุดอุปกรณ์เก็บเกี่ยวถั่วและเก็บเกี่ยวข้าวโพดนะครับผม ในส่วนแชมเปี้ยนด้านเทคโนโลยีด้วยระบบคูโบต้า Intelligent Solution เรียกสั้นๆว่าระบบคิดนะครับ จะช่วยให้เกษตรกรทำงานได้สะดวกและแม่นยำมากขึ้นนะฮะนอกจากนี้ยังมีแอปพลิเคชัน GetTag สำหรับการจ้างงานหรือรับจ้างเกี่ยวข้าวเพื่อตอบสนองความต้องการของลูกค้านั่นเองนะครับ บริการอย่างแชมเปี้ยนเพื่อแชมป์เกี่ยวตัวจริงด้วยศูนย์บริการมาตรฐานทั่วประเทศนะฮะพร้อมโครงการต่างๆมากมายไม่ว่าจะเป็น2เกี่ยว1พร้อมคุ้มคุณใจคูโบต้าเซอร์วิสแคร์แต่บริการพิเศษช่วงฤดูการเก็บเกี่ยวครับผม ช่างบริการพร้อม บริการอะไรแท้คูโบต้าอย่างแชมเปี้ยนคุ้มค่าทนทานเพียบพร้อมและครอบคลุมกว่า 50,000 รายการสามารถหาซื้อได้ง่ายจากร้านผู้แทนจำหน่ายพร้อมโปรโมชั่นต่างๆมากมาย นอกจากนี้ยังมีบริการด้านสินเชื่อสยามคูโบต้าลิสซิ่งนะครับพร้อมทางเลือกที่หลากหลายสอดคล้องกับความต้องการของลูกค้า
DC 93นี่ละนี่ละแซมเปียนที่คอยตามหามาโดน ตกลงค่ะนี่ละ DC 93
และนี่ก็คือแชมเปี้ยนสนามเกี่ยวเพื่อแชมป์เกี่ยวตัวจริง DC-93 Series
คูโบต้าคือที่หนึ่งในใจ รักมากกว่าใครสัญญาว่ารักเธอ คูโบต้าคือที่หนึ่งเสมอฉันมีแต่เธอคือที่หนึ่งในใจ